มาดูบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งกันนะคะซึ่งวันนี้แกนนำพรรคการเมืองต่างๆต่างก็เร่งลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงหวังที่จะได้เก้าอี้สสในพื้นที่เพิ่มค่ะ จังหวัดเลยนะคะนายบัญญัติบรรทัดฐานประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรองหัวหน้าพรรคก็ลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสเลยทั้ง4เขตพร้อมกับเปิดเวทีปราศัยที่วัดป่าใต้เขตเทศบาลตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานค่ะ คุณหญิงกัลยาก็ยอมรับว่าการเลือกตั้งทุกครั้งหนักใจทุกครั้งค่ะเพราะว่ามีคู่แข่งเยอะแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็สู้มาโดยตลอดและการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ใช้การตลาดนำการเมืองแต่พรรคก็มีความหวังว่าจะได้เก้าอี้สสเพิ่มค่ะ ส่วนนโยบายที่พรรคนำมาหาเสียงก็พบว่าชาวบ้านชอบนโยบายในเรื่องของประกันรายได้ซึ่งก็จะเดินหน้าทำต่อหากได้เป็นรัฐบาลรวมถึงเรื่องของการศึกษาด้วยที่จะต้องชูนโยบายเรียนฟรี 15 ปี ที่จังหวัดอุดรธานีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยวันนี้ก็ลุยเดินตลาดสดเทศบาล1และ2เขตเทศบาลนครอุดรธานีเพื่อขอคะแนนเสียงให้กับพรรคและช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายของพรรคก็คือช่วยกันพัฒนาให้ประเทศชาตินั้นเจริญรุ่งเรืองส่วนจะได้สสเขตกี่คนนั้นยังตอบไม่ได้เพราะว่าเป็นพรรคใหม่ผู้สมัครก็ใหม่ไม่เหมือนพรรคใหญ่ที่มีสสอยู่ในมือแล้วซึ่งจะประเมินไม่ได้ว่าจะได้สสกี่เขตกี่คนค่ะ จากนั้นนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเพื่อขอคะแนนเสียงโดยมีพลตำรวจโทบุญชอบคงน้อยอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นักเรียนนายร้อยตำรวจร่วมรุ่นนั้นให้การต้อนรับโดยระบุว่าหากได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะปฏิรูปพรบตำรวจค่ะ ไปดูอีกพรรคหนึ่งนะคะพรรคก้าวไกลค่ะที่วันนี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ภาคใต้ค่ะขึ้นรถปราศัยร่วมกับนายวิศินสิริเกียรติกุลผู้สมัครสสของพรรคที่ตลาดนัดควนสตอตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอกระบี่โดยมีผู้ที่ชื่นชอบพรรคก้าวไกลให้การต้อนรับ โดยเน้นย้ำนะคะว่าการเลือกพรรคก้าวไกลจะนำพาประเทศไปข้างหน้าโดยจะเอาอำนาจในการบริหารประเทศมารับใช้ประชาชนโดยสร้างการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยแกนนำพรรคก็ได้เปิดเวทีปราศัยที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อชี้แจงถึงนโยบายและก็แนวคิดในการพัฒนาจังหวัด โดยระบุตอนหนึ่งนะคะว่าจะเดินหน้าพัฒนาประเทศในทุกด้านส่วนการพัฒนาภาคใต้ก็จะมาจากโครงการแลนบริดจ์ระนองชุมพรค่ะที่จะเชื่อมระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเพื่อรับส่งสินค้าจากสองฝั่งทะเลค่ะ